สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องสนุกสนุกสบายสบายกับเรื่องการคำนวณสายไฟฟ้ากันหน่อยนะครับ เราจะรู้ว่า สายไฟในบ้านเรา หรือสายไฟในอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราซื้อมา เราควรใช้สายไฟ ขนาดโตเท่าไหร่ กี่ square มิลนะเราภาระโหลดกี่แอมป์วิธีการง่ายๆนะครับ สมมติหลอดไฟอย่างเงี้ยหลอดไฟตัวนี้นะครับ เป็นโคมไฟส่องสว่าง ตัวนี้ 220 วัตต์นะครับ220 วัตต์ เราก็ดูกำลัง power มันเท่าไหร่ 220 220 เราใช้ voltage ที่มาจ่าย เป็นไฟ single phase 220 โวลต์ เราก็เอา 220 วัตต์หารด้วย voltage วัตต์หารด้วยโวลต์จะเท่ากับกระแสมันนะครับ ก็ 220 หารด้วย 220 ก็เท่ากับ 1 แอมป์ เห็นไหมครับ พอได้ 1 แอมป์นะครับ เราก็ ไปดูตารางค่า ของสายไฟนะครับ ว่า สายไฟแต่ละขนาดนะ กี่แอมป์ทนได้กี่แอมแปร์แค่นี้ครับ ง่ายๆ กับการทำงานเรื่องสายไฟฟ้า ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น200ถ้าเป็นไฟ 3 เฟส 380 โวลต์ก็เช่นกันนะครับ เราก็เอา power วัตต์ ตั้งหารด้วย voltage 380 ออกมาเท่าไหร่เป็นกี่แอมป์เราก็ไปดูตารางเทียบได้ว่าเราควรใช้สายไฟเท่าไหร่ ควรใช้สายไฟไม่ต่ำกว่าสเปค ควรสูงกว่าเพื่อค่าเปอร์เซ็นต์ค่าโหลด ด้วยนะครับ ง่ายๆ ไฟฟ้าไม่มีอะไรยากนะครับ ผมจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรให้ยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ สนุกสนุกสบายๆ ไม่ต้องเรียนอะไรปวดหัวมากมายครับ ใช้ความรู้ที่มีประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงให้มันเหมาะสมกับสภาพการใช้งานปัจจุบัน ที่จริงเรื่องยากๆมันไม่มีอะไรยากเลยครับทำให้มันยากเองจริงๆมันง่ายๆเองแค่นี้เองครับ เรื่องสายไฟ แค่เอาวัตต์หารด้วย voltage ก็คือกระแสพอได้กระแสเท่าไหร่ก็ไปดูตารางเทียบ ว่าสายไฟแต่ละเบอร์กินได้กี่แอมป์แค่นี้ก็จบแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากไฟฟ้าก็จบแค่นี้จุดสุดยอดมันแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย